แต่ก่อนจะเข้าคลิปครับผม ผมก็ขอขายของซะหน่อยครับผมกับเกรเน่แบรนด์ธัญพืชอร่อยที่เอื้อมถึงได้ ตอนนี้เขามีสินค้าใหม่ครับ กับเกรเน่ plus Almond Cookie ผสมธัญพืชนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ตอัลมอนด์แป้งสาลีไม่ขัดสี สูตรพิเศษ สูตรไม่เติมน้ำตาลครับผม มีด้วยกัน สอง รสชาติ Cranberry White Chocolate Chip และ Cookie and Cream หาซื้อได้แล้ววันนี้ครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ และเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาทครับ พิเศษสามารถนำไปแลกของพรีเมียมได้ที่เพจ เกรเน่ Snack ด้วยครับ ด้วยการนำใบเสร็จ เซเว่น อีเลฟเว่น ออนไลน์ หรือว่า เซเว่น Delivery ไปแลกได้เลยครับ แต่ถ้าบอกว่าคุณซื้อเกรเน่แล้วมาจากเพจ Light Fury ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากเลยครับ แต่อย่าไปบอกพนักงานเซเว่นนะ บอกแอดมินเพจครับผมมาถึงอารามิสหุบเซตหุบเซตปุ๊บโอ้โห dead shot แบบแม่นยำซิบบี้เปิดออดมาครับผม แล้วฮีโร่โดนอยู่กันครบ ห้า คนเลยเป็นออดที่แบบโอพิมหาโบนัส แต่ว่าไม่รอดอยู่ดี คิดแทร็ก first blood ไป
Radiant structures are fortified.
Be ensnared.
Gotcha! Dire have fortified their structures against attack.
The battle isn't over yet.
Learn from your mistake.
ก็จะคล้ายๆ เอมเบอร์ที่แพ้เลน แปดนาที rune มาอารามิสหุบตัดแล้วก็ตัด double damage ไป พุ่งมาแชป Searing Chain โดนสอง Blast Off combo ครับผม topson แปลงร่างหลบ damage มาโดน arrow อย่างเดียว ต้องการ combo หนึ่ง combo นะฟาสตันตัดไปก่อนแชปแล้วก็ไม่รอใช้ Searing Chain เพราะ mana ไม่มี แก๊งทำเกม smoke มาครับผม เปิด map Searing Chain Arrow combo แปะ Sticky Bomb และ Enchant คิดแฟกครับผม มี creep บริเกนปักออกขวาแต่ก็ยังไม่พออยู่ดีเซฟโฮกใส่ Respect ไปแล้ว Dead Shot ปาขวาน โอเค ไม่ต้องใช้ ใช้แค่ The Calling topson โดดมาครับผม ฟาด stun ขู่เฉยๆ ไม่มีคนตามมาช่วยนะ skill หมดแล้วตา damage นะครับ แล้วต้นเกมเนี่ย ทุกคนยังเดินช้าอยู่เว้ย เจอ Pierce the Veil ไป duel จับรอเลยครับ ไม่สนใจว่าเป็นร่างผี ต้องใช้เวลา สักพักใหญ่ๆ โอ้โหแต่กลายเป็นจับยืนดูแล้วทำอะไรไม่ได้ topson แล้วมาซ้อนกับอารามิสุบเซฟอีก โอ้โห ด้วยความมั่นหน้ามั่นใจว่าได้แน่นอนครับผมต่อให้มันเปิดร่างผีอยู่เราก็จะจับ เอมเบอร์แชปเช็คเข้ามาเรื่อยๆ โนวันก็ Dead Shot เช็ค ไอ ที บี ก็ตัว dive เยอะนะ ยิ่งยื้อไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วถ้าซิบบี้เขาฟาร์มจะได้ blink กลาง fight อ่ะ อาจจะกลายเป็น OG ที่แพ้ในยกแรก เหมือน OG มารวมกันข้างบนอยากเข้า Roshan เหรอ เพราะว่าเฮมเฮมมาแล้วนะ เฮมมาแล้ววาลาดมาแล้วมันทำให้เข้า Roshan ได้อะโดนก๊อปร่างเมตาไปครับผม poke กันไป poke กันมา เอมเบอร์เสียเลือดไปเยอะ Moonlight ออกแล้วด้วย topson โผล่มาฟาสตันสี่โอและวูคองวงใหญ่แบบครบถ้วนโดนทุกคน ไล่ทางฝั่งของ ไอ ที บี ออกไปครับสุพีเมื่อกี้ที่เลือด low จะ reset ถอยกลับไปโดนจับซะก่อนเป็นคิดแฟกได้ kill และ Moonlight ก็เลยจะหมดแล้วได้แต่กด Blade Mail สะท้อนใส่โนวันครับผม สะท้อนผ่านผี The Calling นะ เนี่ยเห็นไหมมันติด แอ ล ซี ไม่มี blink เว้ย เลยอาศัยจังหวะ pick off ก่อนไม่ได้ครับผม พวกเขาฝืนที่จะมาสู้เองนะ ยังว่ะ ยังแบบ poke กันไป poke กันมา ยังไม่ได้ผู้ชนะที่แท้จริง เฮ้ย เลือด low oh my god และมีหุบ save แล้วเปิดร่างผีครับผม Pierce the Veil เอาว่ะอ๋อโดน Blade Mail สะท้อนตายโนวัน คือมันแชปไปแล้วมันยืนติดคู่กันนะเลือดต่ำทั้งคู่ด้วย topson หลบออกไปได้ตรงนี้มี observe ของ OG อยู่ครับผมเลยรู้ vision คนที่จะตามมานะ แต่ก็โอเค Aegis Reclaim กลางไฟครับผม โอ้โห แล้วโดน Dead Shot ของตัวเอง ยิงสวนไปเกมดูไม่ค่อยสู้ดีนะ เริ่มงงแล้ว นี่มันผีใคร กันแน่ครับผม Searing Chain จับโนวันได้ Respect หย่อนระเบิดเข้าไปแย่แล้ว มีหุบ save จากระเบิดทุกอย่างแล้ว Blast Off ออกมาปุ๊บวิแมนต้ารับ arrow ให้แต่ว่าซิปปี้เราจังหวะอยู่ครับผม blink มา duel โฟกัสโนวันเลย แล้วเมื่อกี้คือโนวันว่าอยู่ดีก็วิ่งไปแนวหน้าครับ มือปืนวิ่งไปแนวหน้า อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับว่าซิบบี้จะรำคาญ Radiance ขนาดไหน จู่ๆ โอ จี ครับผม เปิดฉากตีป้อมแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย Aegis ก็ไม่มี แล้วอยู่ๆก็ base race เฉยเลย เออ โอ้มันดันมาว่ะ เราก็ดันกลับว่ะ สุดท้าย OG ไม่มั่นใจครับผมกลับมาสู้ฮะ โอ้ย Dead Shot ไปตัด ที พี แบบ ว้าว what the heck that มิลาน่างงอยู่ๆโดน Dead Shot เฉยแล้วอะไร ข้างล่างก็ยังไม่ยอมกลับ ส่งโนวันกลับไป defend มีคน ที พี กลับมาได้บ้างซิปปี้ซ่อนตัวใน Moonlight แต่ว่า blink ไม่ได้ เป็นยังไงล่ะ เจอพลังของ Radiance เข้าไปครับผม แอล ซี มี blink แต่ว่าไม่สามารถเซอร์ไพรส์เปิดได้ครับผม blink แม่งไม่มีประโยชน์จะกลับเข้าไป duel โดนฟาด stun ตายซะก่อน Respect ไม่มี Reactive Tracer แล้วด้วยนันเดะ warp กลับมาโฟกัสที่ topson ซัด topson อย่างเดียว topson มีจิงกูพยายามตีสู้แต่ว่า unit เยอะเกินไปไม่ไหวครับผม
Come on, sprites. Allies.
เดี๋ยว Calling Zone ไว้ครับผม นันเดะก๊อปร่างเมตามานะ แล้ว topson ผู้กงเซอร์ไพรส์ฟาด stun มาซิปปี้ไม่มีโอกาสได้ duel เลยกลายเป็นกด บี เค บี มาแล้วก็วิ่งกดกลับโอ้โนวันเพสเตเวลยิงใส่จ่ายร่างผีไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครตายแล้วชิบหายโดน arrow โดน arrow อารามิสไม่มีหุบครับผมโดน Waveform burst หายไปเลยเซฟโฮกใส่สวนแต่ว่า damage ก็ไม่มีโดนระเบิดแดงเติม damage ด้วยเหลือเป็น topson topson พยายามตีโรชันอย่างสิ้นหวังครับผมและอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ได้ Aegis ไปครับผม โอ จี แต่ว่าลุกขึ้นมาไม่มี บี เค บี นะโยนหย่อนระเบิดไปแล้ว topson รีบโดดออกแมนต้าโดดอีกหนึ่งจังหวะครับผมโดดสองจังหวะโดดสามจังหวะตัด Aegis ศัตรูไปได้แต่เกมไม่ได้ดีขึ้นเลยครับผมเพราะ team fight เมื่อกี้เป็น โอ จี ที่แพ้นะเนี่ยถ้าคุณดู draft แบบนี้ในดิวิชั่นหนึ่งนะคุณก็คงบอกว่าโอ้ ไอ ที บี คงจะแย่ว่ะแต่ตอนนี้ผมผมชินแล้วครับผมดู โอ จี Division สองทัวร์ที่แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ topson โผล่มาวูคงโฟกัสซิปปี้ซิปปี้กด บี เค บี เดินถอยแล้วก็ฆ่าซิปปี้ไม่ได้เนี่ยก็คือเสีย skill ไปละนันเดะเข้าไปลงด้านหลังกับ Respect ครับผมจัดการไปสองเฟสติเวลพยายามฆ่านันเดะนันเดะ Waveform หนีออกมาโดนมงตายไหมตายว่ะโอ้โหนี่ก็ dive ลึกอ้าวไอ้นี่ก็ dive ลึกอีกหนึ่งคนโอ้ too much division สอง โอ้ my god Division สองชิบหายโนวันมีอารามิสรอ save อยู่ครับผมโอ้เจอสุพรีมพุ่งมาโฟกัสที่โนวันโดยเฉพาะใส่ Demonic Cleanse พาโนวันออกก่อนมอฟเกิดแล้วทั้งทีมเกิดแล้วมอฟก็มีชีสด้วยนะ ส่วน topson ครับได้สตานิกเพิ่มมาแอโร่เปิด vision ไป ด้านล่างตัวนี้ ไอ ที บี ยืนคาวอร์ดกันหมดเลย จังหวะนี้เข้าไปแคลปซะหน่อยฟาสตันสองผู้คงโดดลงไปเหยียบโฟกัสที่ซิปปี้ซิปปี้โดนโฮกแต่ว่ามีฟอร์สตาร์ช่วยจากเมอร์ลินครับผมฟาสตันสวนจากนันเดชเหมือนกันนันเดชก๊อปร่าง monkey king มาตัดแอตแทกฟี topson หน่อยซิปปี้ตายไปก่อนแล้วไม่มีโอกาสได้ duel ใส่ใคร รวมถึงตรงนี้ เมอร์ลินโดนสะเก็ดสงครามตายเหรอ ไม่ได้สังเกตว่ะตายยังไงมิราน่า และโนวันเนี่ยไม่เสีย ulti ด้วยนะ ทำได้แค่แชป Searing Chain กดดันไปเรื่อยๆครับผม นันเดชก็จะขอฟาดสักทีหนึ่งแต่โดน Deadshot ไล่ซะก่อน โอ้ย ไอ้นี่มันโดดมาว่ะบราซอฟโดนสองระเบิดแดงด้วยครับผมและทิทแทร็กตายเลย โอ้ระเบิดระเบิดแรงมากๆเพียสติเวลไปไม่ช่วยเพราะเป็น damage เวทนะผมหุบ save เพื่อนที่โดน duel และ topson save ไปได้นานมากๆครับจากอารามิสกลายเป็น topson หันก็ไปหวดสวนซิปปี้ตาย เก้าสิบเอ็ด วินาทีได้ back ด้วยครับช็อตนี้ คล้ายกันไปคล้ายกันมาคล้ายกันไปโอ้อ๋อมีชีสว่ะเขามีชีสแต่ว่าอะไร topson มีสตานิกครับผมมีดูดเลือดเหมือนกันโอกสวนแล้วเคาะฟรีตุบตับตุบตับตุบตับฟาสตันย้ำแล้วกลายเป็นนันเดะตาย แปดสิบ กว่าวิ และคุณคิดดู ไอ ที บี ก่อนหน้านี้แม่งยังนำอยู่เลย ทำ creep ได้ แอล ซี ทำไม่ได้ เงิน offlane เลยห่างกันขนาดนั้นครับ เกือบหมื่นหนึ่ง topson ผมมาฟาสตันวูคงโฟกัสที่ซิปปี้ ซิปปี้วิ่งหนีจะวูคงมาได้ส่วนสุพรีมก็พุ่งออกมาได้เช่นเดียวกัน อารามิสวิ่งมาแจก ulti ครับผมวิ่งมาแจก ulti นันเดะโดดเข้ามากลางวงฟาด stun ใส่อารามิสกระสุนน้ำไปแล้วอะไร damage อยู่ไหนวะน่ะกระสุนน้ำ หุบซื้อเวลาตัวเองไว้ครับอารามิสโอ้ย Waveform เข้ามาแล้วไม่มีขาออกครับผม เอาอีกแล้วนันเดะ signature Morphling ไม่เหรอ เข้าได้ออกไม่ได้เหมือนตอนแหลกขวาเลยครับผมโนวันโดน arrow ไปแต่ยังมี Aegis นะครับสุพีมพุ่งเข้ามาโฟกัสที่เซฟเซฟโดนพุ่งยัดเรื่อยๆ แต่มีหุบ save จากอารามิสครับผมยังฆ่าอารามิสไม่ได้ก็ไม่ชนะ fight แชปเรื่อยๆ แต่ damage ปิด kill ใครไม่ได้ มี topson ตายไปหนึ่งคน buyback กลับมาครับสุพรีม และตรงนี้ซิปปี้โผล่มา แต่ไม่มีไม่มี duel ครับผมได้แค่มาตีอารามิสไม่มีซีซีโดน Hex สวนกลับไป Deadshot ล่ะไม่โดนอารามิสสแปมพิษเรื่อยๆ หุบเซตออกมา มีสุพรีมพุ่งมาขวางไว้ครับ Searing Chain แต่โดนหอกปักกลางหลังซิปปี้ตายโนวันเปิด Pierce the Veil มาติด Reactive Tracer เสียจังหวะเล็กน้อย Reactive Tracer เมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โดน Disarm ไม่จบไม่สิ้นครับผม คิดแทร็กตาย ไม่เอ่ยยังอยู่ยังมีฮิวยังยื้ออยู่ได้ครับผม เสียแค่อารามิสเท่านั้น นันเดะมาครับผม ลงมาถึงปุ๊บ โดน The Culling โดน Deadshot เรสเปกพยายามยื้อให้ครับผม โดนมา Blast Off Reactive Tracer Disarm โนวันโนวันโดน duel จับ น่าจะเสียชีวิตแรกไป อารามิสตายครับผม แล้วไม่มีคนหุบ save ให้คิดแทร็กมานาหมดแล้วด้วยจ่อยังไงครับโนวันโนวันออกมาปุ๊บโดน Deadshot ของตัวเองติด fear แต่ว่าเพสเตเวลสวน ยิงสวนแต่อะไร Reactive Tracer อีกแล้วพลัง meta ของแท็กกี้ พยายามสาดกระสุน และมีสตานิกเติมเลือดอยู่ ถึงแม้จะกดใช้ไม่ได้โฮกจากเซฟครับผมเบโนวันยิงอยู่ฝ่ายเดียว ตบแตกไปครับผมไฟนี้และ จี จี คอเกมแรกครับผมกลายเป็น OG ได้เกมแรกไปครับผมพลิกกันไปพลิกกันมา แต่ช่วงหลังเนี่ยผมว่า carry ทั้งสองทีมเนี่ยมีปัญหาทั้งคู่เลยนะ